วันนี้พี่เปี๊ยกเตรียมสไลด์มาอย่างเต็มคาราเบลเลยค่ะ
คือเพราะว่าจะขออนุญาตโฆษณาไอ้คอร์ส คือทุกครั้งของการที่ไม่มีอะไรทำอ่ะ คือตลาดเงียบๆอ่ะ
ครับ
ผมไม่เขียนหนังสือผมก็ทำคอร์สของผมไป ก็ไปทำกับ Skill Lane ก็ได้คอร์สมาเรียกว่าจับมือเทรดก็คือผมมีปัญหา ผมสอนมาหลายปีนะหมอมันจะมีปัญหาว่าลูกค้าเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง คอร์สเนี้ยก็คือพี่เล่นตามผมไปเลย
ครับ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยเล่นตาม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย เดี๋ยวไม่ได้กำไรเองอ่ะนะครับ สนใจก็ติดต่อที่ LINE @SkillLane นะครับหรือโทรศัพท์ที่ทางด้านขวาเนี่ย
ครับ
ส่วนผมทำกับ Skill Lane เนี่ยมา2 ครั้งละเขาก็เลยจับแพ็กเกจรวมกันเลยเป็น3คอร์สรวมกันในราคา 12900 เนี่ย แต่จริงๆเนี่ยโดยหลักก็คือต้องเรียนคอร์สใหม่ก่อนแล้วก็ไปเรียนคอร์สที่2 Super Hybrid แล้วก็ไปเรียนคอร์สที่3มันถึงจะสมบูรณ์
ครับ
นะครับ อันนี้มาถึงตลาดหุ้นจีนนิดนึงเพราะเดี๋ยวเราจะไป DR ด้วย
ครับ
จีนเนี่ยขึ้นมาได้หลายวันมากแล้วก็เพิ่งจะมีปัญหาเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยจันทร์อังคารเนี่ยนะครับอันนี้คือตลาด CSI 300นะเพราะว่า ตลาดหุ้นจีนเนี่ยเขาเปิดวันที่8นะ
อืม
เขาหยุด7 วันส่วนฮ่องกงเนี่ยเขาก็อันนี้คือจีนนะครับ A50 เทรดที่ฮ่องกงเนี่ยครับ ฮั่งเส็งก็จะเริ่มลงมา2 วัน ฮั่งเส็งก็มี 2-3 ตัว 2-3 index นะครับทั้ง50ตัวทั้ง100ตัวแล้วแต่เขาจะเซตไว้นะครับก็ลงทั้งคู่นั่นแหละมันเลยทำให้หุ้น ใน DR ของเราเนี่ยลงมาที่แนวรับด้วยบางทีอาจจะลงแรงกว่านิดนึงเพราะว่ามัน สภาพคล่องมันไม่มากอันนี้ผมก็เลยสงสัยว่าไอเดือนพฤศจิกายนที่เรามองว่าฝรั่งจะกลับเข้ามาซื้อเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เพื่อนร่วมโลกกันเนี่ยทางด้าน
ครับ
เอเชียของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เราไม่ได้โดนขายประเทศเดียวนะ
ครับ
อินเดียเนี่ยโดนเช่นเดียวกัน ลงมาที่แนวรับเดะเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยใครที่จะซื้อกองทุนอินเดียก็ซื้อตรงเนี้ยซื้อพวกนี้ก็ได้นะครับ
ครับ
ของเราก็มีบริการซื้อขายกองทุนอยู่แล้ว อันนี้เป็นอินโดนีเซียครับหมอ
พี่เปี๊ยก
โดนขายเช่นกัน
เปิดเป็นภาพใหญ่ได้ไหมฮะเปิด
กำลังว่าเนี่ยหนูกำลังจะโทรหาแม็กว่าทำไงให้เห็นภาพใหญ่สไลด์โชว์
นั่นแหละครับ นั่นแหละสไลด์โชว์
พี่เปียกกดสไลด์โชว์นะคะ
ได้ยังได้ยัง
โอเคมาแล้ว
ได้ยัง
มาแล้วครับ
มาแล้วผมย้อนอีกทีนะ <laughs> ผมย้อนอีกทีนะ คือตอนนี้เรามองว่า เราน่าจะมีแรงซื้อกลับเดือนพฤศจิกายนทีนี้ผมก็อยากรู้ว่าเอ๊ะไอ้ที่เราโดนขายอยู่เนี่ยชาวบ้านเขาโดนด้วยไหม ครับ ก็ไปเอา อินเดียมาดู
อืม
อินเดียก็โดนขาย
ครับ
อินโดนีเซียก็โดนขายเราไม่ได้โดนประเทศเดียว
อืม
แต่ว่ามันยืนลงไปที่แนวรับหมดเลยนะครับเพราะนั้นเราก็มองว่า อย่างน้อยก็ไม่น่าจะมีแรงขายหนักไปกว่านี้สำหรับย่านนี้อันนี้สิงคโปร์นะครับไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
อืม
อันนี้เวียดนามก็ไม่ค่อยโดนแรงขายเท่าไหร่
ครับ
อันนี้ฟิลิปปินส์นี่ไม่โดนแรงขายเลยนะ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นมาเลเซียก็มีแรงขายมาตามตลาดปกติแปลว่ามันขายทั้งอาเซียนเราเนี่ย แต่เราจริงๆเนี่ย SET 50 เราไม่ได้โดนขายนะ
ครับ
เรารู้สึกว่าเราโดนขายจริงๆมันเหมือนไม่ได้โดนขายเหมือนเขาขายตาม tactic
อืม
tactic ก็คือเขาซื้อมาก่อนที่จะประกาศคือเขารู้ว่าจะมี วายุภักษ์นั่นแหละ เขาก็เลยซื้อมาก่อนซื้อมาเยอะกว่าปกติเพื่อที่จะมาขายให้วายุภักษ์ในเดือน ตุลาคมแล้ววายุภักษ์ทำอะไรไม่ได้ครับมีเงินอยู่ต้องซื้อหุ้นถึงสิ้นเดือนนะครับ
ครับ
ทำอย่างอื่นไม่ได้ครับเพราะนั้นมันก็จะยันกันอย่างเงี้ย sideway ไปอย่างเงี้ยสักเกือบเกือบเดือนนะครับ
ครับ
SET Index ไม่ได้โดนขายเราอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างแข็งนะครับเหมือนฟิลิปปินส์นะครับเหมือนเวียดนามนะ
อืม
แล้วก็เหมือนสิงคโปร์ คราวนี้ไอ้หุ้นจีนที่มีปัญหาอยู่2วันเนี่ย <coughs> อันนี้ BYD นี่เป็นตัวแม่เขาเลยนะครับก็มีโดนแรงขายนะครับนี่ Tencent นะ นี่ผิงอันนะ อาจจะโดนแรงขายเพราะมันขึ้นมาแรงก็โดนแรงขายนี่เป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
RSI เกินระดับที่หมอบอกเนี่ยก็ต้องโดนแรงขายอยู่แล้ว นี่เสี่ยวมี่ นั้นเวลาเราซื้อเนี่ย <coughs> เราก็ วันนี้เมื่อวานนี้ผมก็เลยให้ซื้อตัวDR
ครับ
นะครับให้ซื้อ DR เนี่ยครับตามเนี่ยก็ซื้อไปครับซื้อไปเสร็จแล้วก็ รอสักอีกสักอาทิตย์หน้าก็น่าจะได้ขายแล้วนะครับ
อืม
กำไร 3-5% นะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่าเราได้กำไรจะเยอะกว่านี้นะเพราะว่าไอ้หุ้นพวกนี้มันจะผันผวนค่อนข้างเร็ว
อืม
อันนี้ BYD คอม80นะครับ บาท22อันนี้เป็นการเล่นเก็งกำไรแล้วนะส่วนไอ้เก็บเนี่ยเราให้ขายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเพราะนั้นที่เหลือเราก็จะเล่นเก็งกำไรแล้ว
ครับ
อันนี้ Tencent ครับก็ลงมา Tencent ก็ลงมาลึกเลยแต่ว่าก็ยังอยู่ที่ high ที่ตอนเบรกไปนั่นแหละ 18.9 นะครับ
อืม
เสี่ยวมี่ก็ลงมาเห็นมันเป็น pattern เดียวกันหมดเลยเราซื้อเนี่ยมันมี DR ที่เราให้ไว้ประมาณ5ตัวนะในห้องไลน์
ครับ
ไม่ต้องเอาทั้ง5ตัวนะครับเอาสัก2ตัวก็พอนะเวลาเล่นเก็งกำไรเดี๋ยวมันจะตามดูไม่ทัน ไอตัวเนี้ย NetEase ตัวเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นแรงกับเขาแต่ว่าลงด้วยนะครับ ก็ลงมาที่แนวรับเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตัว DR หลายตัวเนี่ยที่เราตามอยู่เนี่ย5-6ตัวเนี่ยอยู่ที่แนวรับหมดเลยนะครับ
อืม
เราก็เลยแนะนำให้ซื้อเก็งกำไร
ครับ
ราคาก็ให้ไว้แล้วในห้องไลน์นะครับ คราวนี้มีอันที่หมออยากให้ดูวันนี้ก็คือตัว กอง REIT นะ กอง REIT ก็อยู่ลักษณะขึ้นแรงๆแล้วก็โดนพักตัวเช่นเดียวกันจะเห็นได้ว่าโครงสร้างจะเหมือนกับ DR เลย
ครับ
ลงมาที่แนวรับหมดเลยแต่มันไม่ได้ลงแรงมากนะนี่ DIF นะครับเนี่ย
ครับ
ผมเข้าใจว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ผมอาจจะ ให้ซื้อเก็งกำไรตัว DIF แต่ว่าจริงๆใจไม่ค่อยอยากเก็งกำไรพวกกอง REIT เท่าไหร่เพราะว่า อยากให้คนปันผลที่ไม่ได้ซื้ออาจจะเข้ามาซื้อเนี่ยผมกำลังนั่งคิดผมยังคิดไม่ออกผมจะเล่นกลยุทธ์อะไรกับพวกกอง REIT นะรู้แค่ว่ามันถอยลงมา
เป็นทางเลือกนะครับพี่เปียก
ผมก็นี่
เป็น
DIF นะครับเดี๋ยวดูเนี่ยหมอดูไปเรื่อยๆก็จะพบว่ามันคล้ายๆกันหมดนี่ DIF นะครับนี่3BB Broadband นี่ TFFIF
เหมือนกันฮะลงมาแนวรับแล้วก็ rebound
ลงมาแนวรับเลยนี่BA REIT ไม่ค่อยลง
ครับ
นี่ BTS RETE REIT BTS B
BTS Gift
อืม
BTS Gift โทษที อันนี้ WHART WHART เนี่ย
อันนี้
ครับ
อยู่ที่แนวรับหมดเลยแต่ผมไม่แน่ใจว่าเวลา rebound กลับเนี่ยมันจะ rebound แรงหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจเหมือน DR นะ
อืม
ก็เลยยังไม่กล้าออกแนวรับนะครับแต่ว่าเพิ่นเราอยากดูกราฟวันนี้เราก็มานั่งดูกันมันเป็นจังหวะย่อมาที่แนวรับส่วนใหญ่นั่นแหละครับ
ครับ
อันนี้ CPN REIT ครับหมอ
ครับ
ลงอะไรสวยๆก็อาจจะเอาก็ได้อย่างรอบนี้ผมอาจจะออกแนวรับ CPN REIT ก็ได้ดูแล้วมันสวยดีอ่ะ
อืม ครับ
นี่ Impact ครับ
ครับ
นี่ Land and House Hotel ครับ
อืม
นี่ Lotus ครับเรียบร้อยแล้วครับหมอจบนะสำหรับวันนี้เพราะฉะนั้นสรุปผมคิดว่าเราเล่นเก็งกำไร DR
อืม
ส่วน REIT เนี่ยผมอาจจะเลือกเป็นตัวตัวแต่ว่าเดี๋ยวแนวรับจะออกให้พรุ่งนี้
วันนี้ช่วงบ่าย
ส่วนภาพรวมเนี่ย
ครับ
เดือนนี้ทั้งเดือนเราเจอ sideway แบบนี้แต่ว่าไม่ต้องกลัวแรงขายไม่เยอะหรอก ครับแรงซื้อมาจากวายุภักษ์ครับ
เนี่ย ตัวนี้ ลูกค้าสนใจเยอะนะครับนี่ พี่เปียกขึ้นสไลด์อีกเมื่อกี้นิดหนึ่งฮะคอร์ส
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ล่าสุดนี้ คือผมเนี่ย ยังไม่ได้เขียนหนังสือหรอกยังไม่จบเกมผมต้องนู่นเลยต้องจบเกมแบบปลายทางผมถึงจะเขียน <laughs> พี่เปียกนี่จริงๆลูกค้าเราก็เนี่ยฮะตัวพี่เปียกไอตัวคอร์สนะครับพี่เปียก
อ๋อตัวคอร์สนะครับเนี่ยครับ
ใช่ครับเพราะว่า นี่ฮะก็
คือวันนั้นผมคุยกับสกิลเลนนะผมจะเชิญชวนหมอไปทำคอร์สแบบนี้ด้วยนะคือผมว่า เราฝังความรู้อะไว้ในโลกออนไลน์อะ
ครับ
เราจะเป็นอะไรก็ตามนะอีก5 ปี 10 ปีให้มันอยู่ในเนี้ย
อืม
ใครที่อยากจะมาเรียนก็มาเรียนไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆครับ
อืม นี่ก็เรียกว่าคนมือใหม่จริงๆนะฮะมือใหม่นี่ เรียกว่าต้องฟังเพราะว่าจริงๆลูกค้าผมก็ไลฟ์สดเช้าเย็นเช้าเย็นให้เขาแต่ว่า ก็เริ่มเข้าใจนะจริงๆผมว่าลองฝึกไปดูเพราะว่า ความนิ่งจะนิ่งขึ้นนะพี่เปียกถ้าเสร็จพวกนี้ได้เนี่ย มัน
ครับ
ลงทุนมันจะนิ่งขึ้นแล้วก็ เวลาเรา ซื้ออะไรกล้าซื้อกล้าขายอย่างเงี้ยนะฮะมัน
คอร์สนี้มีพิเศษตรงที่มีการตีความ ข่าวใน
อืม
ที่เราได้รับมาในแต่ละวันด้วย
ครับ
อันนี้เพิ่มไปให้
ครับ
เวลาคนเล่นหุ้นเนี่ยจะอ่านข่าวถูกไหมครับ
ครับ
อ่านข่าวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีเนี่ยไอ้นี่สอนด้วย
<laughs> ข่าวร้าย
ไฮไลท์อยู่เนี่ยคอร์สนี้คือเนี่ยคือคุณเริ่มต้นจากการเทรดหุ้นโดยการถ้าฟังเพื่อนคุณต้องเปิดกราฟเป็นสักหน่อยหนึ่งคุณต้องดูงบเป็น
อืม
แล้วคุณต้องอ่านข่าวเพราะนั้นคุณต้องตีความว่าไอ้ข่าวนี้มันควรเชื่อไม่เชื่อเอาไปใช้ได้ไม่ได้ยังไงคอร์สนี้จะเพิ่มเรื่องข่าวไปให้ครับ
อืม ครับ อ่ะโอเค เรียนเชิญคุณแบงค์ครับ
อ่า งั้นเดี๋ยวหนูแชร์ สักนิดหนึ่ง ก็ ปันผลแล้วกันนะคะวันนี้พี่เปียกพูด DR ไปแล้ว
เอ้ยอะไรนะเขาประกาศปันผลแล้วยังมีลูกค้าถามอะไร
ยังเลยค่ะรออยู่ค่ะ นี่ทำไว้ให้แล้วนะคะ
ครับ
เห็นกันแล้วเนอะเดี๋ยว มาแล้วใช่ไหมคะสไลด์หนู
มาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ก็มี สัปดาห์เดี๋ยวหนูเริ่มจากว่าตอนเนี้ยเราก็ส่วนใหญ่ได้ปันผลกันไปในปี 2567 แล้ว อันนี้ก็จะเป็นคาดการณ์จาก consensus ที่ทำให้นะคะ ก็คือคาดการณ์ปันผลในปีหน้าค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่า สัปดาห์นี้เนี่ยมีตัวไหนที่เราจะ เก็บเพื่อรับปันผลได้บ้าง ก็เป็น
อืม
ตัวกลุ่มพลังงานนะคะ ก็คือปตท.สผ.ค่ะ เนี่ยค่ะ โซน 133 บาท นี่ก็ให้เปอร์เซ็นต์ปันผลปีหน้า เกือบ 6.4% เลยค่ะ
ครับ
ตอนนี้มีแค่ตัวเดียวนะคะ
อืม
จะมีว่าอีกตัวหนึ่งก็คือปตท.เนี่ยที่เราเก็บกันโซนแถว 33 บาทนะคะ
อืม
แต่ว่าอยากจะให้เลือกสักหนึ่งตัวพอ ช่วงนี้หุ้นที่เราเก็บปันผลจะไม่ค่อยมีแล้ว มีเนี่ยแหละกลุ่มพลังงานที่เก็บได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ ถ้า มีอัปเดตปันผลตัวอื่นมาเดี๋ยวแบงก์ก็คอยแจ้งให้ทราบนะคะ สรุป เก็บปตท.สผ.โซนราคา 133 บาท ให้ปันผลปีหน้าคาดการณ์จาก consensus 6.39% จ้า นี่ก็เป็นชุด AB ค่ะ แล้วก็ list DR ก็แบงก์ก็ทำเอาไว้ให้แล้วเผื่อใครที่ดูกราฟจากพี่เปียกแล้วก็สามารถ ศึกษาดูประเภทธุรกิจก็ได้ค่ะ
อืม
หรือนอกเหนือจากนี้ ก็เทรดหุ้นต่างประเทศนะคะ ก็ดูอ้างอิงหลักทรัพย์นี้ได้เลยก็คือเป็นหุ้นจีนฮ่องกงนะคะ ก็ทำตารางเอาไว้ให้แล้วนะคะ จ้ะ โอเค เดี๋ยวนะคะ stop share ก่อน
เดี๋ยวตัวที่ ผมก็เดี๋ยว ตัวที่ ลูกค้าลงทุนบ่อยๆเนี่ยผมอาจจะใส่เข้าไปในกราฟทุกวันให้ เพื่อเป็นการง่ายดูแนวรับแนวต้านนี้นะ เพราะว่าวันนี้ผมก็ออกอันนี้ให้อยู่นะฮะตัวอะไรนะ ตัว
กอง REIT นะคะ
กลุ่มกอง REIT เพราะว่ามันอย่างที่คุยกับพี่เปียกนะครับเพราะว่ามันถึงแนวรับแล้วมันเป็นแนวรับที่มันพอดีคือมันย่อคือเรา ย่อตัวนี้เรารู้อยู่แล้วมันต้องย่อเนี่ยแต่ว่ามันจะย่อมาที่ตำแหน่งไหนเนี่ยมีหลายตัวนะครับ อย่างที่สวยๆอย่างที่เมื่อกี้ CPN REIT อย่างเงี้ยที่พี่เปียกให้ดูกราฟนี่กราฟ real time เนี่ย คือเราก็รู้อยู่มัน
อืม
overbought เนี่ยมันก็ต้องลงอยู่แล้วแหละเพียงมันจะลงตรงไหนพอดีมันลงมาแล้วมันเป็นเขียวอย่างเงี้ย ถ้าลงมาเป็นเขียวแต่เขียวเนี้ย อาจจะมีแรงซื้อตรงนี้ไงเราก็คิดอย่างเงี้ย เนี่ยก็จริงๆวันนี้ผมก็ให้ลูกค้าไปให้เขาเลือกไปหลายตัวอยู่นะเป็นชุดเลยแล้วก็มี DR 2ตัวที่ดูไว้อยู่ก็จะมีบาบ้า80เนี่ยพี่เปียกให้ดูกราฟไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดู
ค่ะ
real time อีกนิดนึงนะบาบ้า80เนี่ยตอนมันขึ้นแรงๆอย่างเงี้ยเราสู้ไม่ได้ฮะวันนี้มันลงมาเส้น10วันพี่เปียกแถวๆ4 บาท47แถวๆนี้ฮะ
อืม
แต่ลงมาเส้น10 วันก็เอาละ
ครับ
ก็คง4บาท46ก็
เอาละ
ใช่ครับ
อืม
มี overbought ผมก็ห้ามว่าเอาให้ขาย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 ไปขายลูกค้าก็ เริ่ม overbought นี่คือให้ขายแล้วพี่เปียกตั้งแต่4บาทกว่าๆแถวๆ4บาท 40ปรากฏว่าโอ้โหมันไปนู่นเลย4บาท92เนี่ยลูกค้าที่ไม่มีประสบการณ์นะก็จะตามนะตามมาอย่างนี้ก็เสร็จนะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ติดอยู่นี่แหละ
ครับ
อย่างฉะนั้นเวลาเราซื้อเก็งกำไรก็เนี่ยครับนี่เป็นการเก็งกำไรนั่นแหละครับไม่ใช่เป็นการนั้น แล้วก็ BYD
คอม8
BYD 80นะฮะตัวนี้ก็ย่อลงมาที่แนวรับแล้วเนี่ยฮะมันก็ทรงเดียวกันเลยฮะแล้วก็เส้นที่มันมาแตะคือเส้นเดียวกันด้วยพี่เปียกเนี่ยเส้น10 วันครับนี่นะ12เนี่ย
ครับ
คือถ้าคนจะเล่นเก็งกำไรต้องรอให้มันเนี่ยฮะลงมาจาก overbought ซะก่อน พอลงมาเสร็จปุ๊บเราก็หาจังหวะเข้านะวิธีการ เนี่ยก็เราก็ได้แบบนี้ครับแต่ว่าคนเรานึกว่าคนที่ซื้อไป93ตังค์เนี่ยนะ ลูกค้าเราที่ซื้อไปเนี่ยก็นั่งเนี่ยขายไปเขาขายไปว่ามันหมดรอบฮะเนี่ยอันนี้ก็หมดเขาว่าหมดรอบคือ oversold แบบนี้ครับที่พาลูกค้าเข้าเนี่ยแล้ว overbought ก็ขาย เราซื้อ93ตังค์ขายที่ overbought เนี่ยบาท28เนี่ยปรากฏว่าก็ขายหมูไปนิดนึงขึ้นไปบาท39แต่เราก็ได้1รอบเห็นไหม93ตังค์ขายบาท28เราก็ทำแค่นี้ครับคนเล่นรอบนะ1รอบคือแบบนี้ฮะ นะใครที่มาช้าตรงนี้ก็เป็นการเล่นเก็งกำไรมีหลายตัวมากนะครับแล้วก็ กลุ่มที่เป็น พวกกองทุนต่างๆที่มันลงมาเยอะมาก ก็เลยทำกราฟก็ส่งให้ตอนก่อนตลาดปิดนั่นแหละให้เขาเลือกว่าเขาเอาตัวไหนแต่มันก็เล่นเก็งกำไรมันไม่ค่อยสนุกนะพี่เปียกนะมันไม่ใช่หุ้นนะ
ใช่
<laughs> มันไม่ใช่หุ้น
มันเนี่ยผมก็มันนี่ไม่รู้มันจะจังหวะ rebound มันยังไงเดี๋ยวผมนั่งดูอยู่เหมือนกัน
เอามีหุ้นตัวหนึ่งพี่เปียกเนี่ยผมเลือกให้ลูกค้าเดี๋ยวให้พี่เปียกดูกราฟวันนี้ได้ตัวหนึ่งครับอันนี้คือขายจบรอบไปแล้วเดี๋ยวลูกค้าดูนะฮะ จะได้เข้าใจวิธีคิดที่ ผมทำไว้ให้ ตัวนี้ฮะCBG ครับคาราบาว เนี่ยคาราบาวนี่ผมพาลูกค้าซื้อไป ตอน oversold ในกราฟ week นะฮะเนี่ย 61.25 แล้วก็67 66 บาท67 บาทแถวๆนี้ เนี่ยมัน overbought ในกราฟ week นะวันนี้ครับวันนี้เลยนะ overbought ในกราฟ week
อืมอืม
แล้วก็ถูกขายทีนี้ถูกขายนี่เท่าไรเรารู้เพราะว่ามันเป็นจังหวะ overbought มามันต้องย่ออันเนี้ยคนเล่นเก็งกำไรก็เนี่ยฮะแบบเนี้ย ก็ต้องสู้ ถ้าอยากสู้ก็สู้แบบเนี้ยหรือจะเอาเส้น20วันอะแบบช้าหน่อยก็นี่ครับเส้น20วันก็77 บาท นะอันนี้เขาเรียกเป็นจังหวะฉะนั้นลูกค้าที่ลงทุนแบบเล่นรอบปุ๊บเนี่ยเขาได้ราคา62 61 บาทตรงเนี้ยเขาก็ขายจบรอบไปเสร็จนักทุนกลุ่มใหม่ก็จะเข้ามา กลุ่มใหม่เข้ามานี่ไหนก็ว่ากันไป ฉะนั้นเนี่ยไอ้จังหวะการลงทุนต้องเป็นแบบนี้ครับ ถามว่ารอนานไหมมีลูกค้าคนหนึ่งเขาดีมากนะพี่เปียก เขารอมา
ครับ
บอกรอมา7 เดือนพี่เปียกเนี่ยตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้วเนี่ยซื้อตรงนี้แหละครับ oversold
โหนี่ อืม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 
เดือนสิงหาปีที่แล้วว่าพาเขาขายผมบอกว่าลองทำดูกินคำใหญ่ก็วิธีการนี้กินคำใหญ่คือแบบนี้ครับ เนี่ยกำไรกี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหม
อืม
กับคนที่มาซื้อตรงนี้ขึ้นไป
อืม
3% ขายบางทีได้บ้างผิดบ้าง นะอันนี้คือวิธีคิดนะฮะของการเล่นรอบผมเนี่ยชอบเล่นรอบหุ้นใหญ่ๆเพราะว่ามัน
ใช่มันจะมีได้บ้างผิดบ้าง
คือมันไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคุณแบงค์นะก็รับปันผลไป <laughs> พอขึ้นไปก็เสร็จเราอยู่ดีนะวิธีการแบบนี้แหละ
ค่ะนะคะ
นะ ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ได้ข้อมูลเยอะมากนะความจริง แล้วก็เราก็ยังคิดว่าเซ็ตมันแข็งแรงนะครับพี่เปียกมันอยู่เหนือเส้น20 ผมว่า
อืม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 
โอกาสที่มันจะลงแรงๆมีความเป็นไปได้น้อยมากอยู่ตอนนี้เพราะว่ากองทุนก็สู้ นักลงทุน
ครับ
ฝรั่งเขาก็ขายปรับพอร์ตบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าหุ้นที่เป็นตัวนำผมส่งไปให้ลูกค้าทุกเช้าจะเห็นว่ามันไม่ลงเลยนะพี่เปียกมันลงมาย่อตัวธรรมดาแล้ววันนี้
อืม ใช่
ไอ้พวกตัวนำที่แบบ เนี่ยให้พี่เปียกดูอีกสักนิดหนึ่ง3ตัวที่เป็นตัวนำชุดแรกเลยนะ มัน
speed ขึ้น
ทำจุด
โอ้โหมัน
ใหม่ได้
ไปใหญ่เลยฮะแอดวานซ์นะ
ใหญ่
จะทำยังไงกับพวกเนี้ย เนี่ยลูกค้าถามทุกวันนะทำยังไงเนี่ยแอดวานซ์นี่พี่เปียกแอดวานซ์
เนี่ยจะไปซื้อตรงไหนเนี่ยตรง
ใช่ครับแล้วจะกล้าซื้อแบบไหนด้วยนะ กราฟ
เออ
นี่ชุดแรกนะครับผมให้ดูชุดแรกเฉยๆนะฮะเนี่ยชุดแรกนะครับดูกราฟเนี่ยทำ new high ด้วยพี่เปียก
อืม
<laughs> ทำ new high
แข็งแรงมาก
ผมก็บอกลูกค้าว่าไอ้คุณที่ผมพาเข้านะ39.25 บาทเนี่ย ถ้าคิดจะขายคุณก็ไปทำอย่างอื่นนะปิดจอแล้วก็ไปทำอย่างอื่นไป <laughs> ง่ายๆคือมันหายากนะแล้วก็อย่างที่พี่เปียกกับผมได้คุยกันรู้สึกจะหลายสัปดาห์แล้ว ถ้ามันเป็นหุ้นใหม่มาเนี่ยอาจจะพิจารณาเรื่องของชุด
ครับ
A ได้นะครับต้องที่โครงสร้าง
ใช่ใช่ใช่ผมคิดว่าเขาเลื่อนได้เลยเดี๋ยวมันรอเขารวมอยู่เนี่ย
ใช่ครับอีกตัวหนึ่งก็คือ InTouch เนี่ย InTouch เนี่ยก็เป็นชุดเดียวกันเลยครับพี่เปียกนี่ชุดแรกที่มันขึ้นมานี่ New High อีกแล้ว เนี่ย
อืมอืม
ไปถึง100แล้วครับตอนนี้ตัวเลข3หลัก เนี่ยคุณแบงค์จำได้ไหมเราเล่นกัน66.25 บาทนะ
เก็บตั้งแต่66ค่ะประมาณ
<laughs> ทีนี้ลูกค้าก็ถามว่าขึ้นมาอย่างนี้ทำยังไงผมก็บอกว่า ถ้าอยากได้หุ้นใหม่ก็เก็บไว้ ตอนนี้เขาก็ถามอีกทีมันขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยตั้งแต่ราคาเนี่ย66 บาทกว่าๆจนถึง100 บาทเนี่ย40 บาทแล้วนะเอาทำยังไงพี่เปียก ให้มุมมองลูกค้าหน่อยเอา2ตัวนี้ก็พอลูกค้าเรามีเยอะ
คือส่วนตัวผมอะเวลาเราแบบเนี้ยผมจะแนะนำให้ขายสักครึ่งหนึ่งเพราะว่า เพื่อเป็นการล็อก profit อะ
อืม
แล้วเวลาเราสมมติมันเกิดอะไรขึ้นคือในบนโลกใบเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละวันไหนวันไหนนะ
ครับ
แต่ถ้ามันเกิดแล้วมันลงแรงๆเนี่ยเราจะได้มีเงินไปเล่นข้างล่าง
ครับ
แต่ณขณะเนี้ยมันไม่มีสัญญาณขาย
อืม
มันมีแต่สัญญาณซื้อ
ครับ
ถ้าเราคิดว่าเราขายทันเวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วเราขายทันเราตัดสินใจเร็วก็ถือได้แต่ว่าคนส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยมักจะขายไม่ทันเพราะว่า สมมตินะ พรุ่งนี้เกิดราคามาลงมาแค่92สมมติอ่ะสมมติ
ครับ
จะตกคนจะตกใจ
<laughs>
คนจะตกใจไอ้ที่วางแผน เอาไงดีแต่ว่าเห็นราคา100กว่าก็หวังว่ามันจะ rebound อันนี้จะเป็นปัญหาในกรณีที่มันลงแรงนะอย่างพุทธเกิดโควิดอะไรประมาณนี้ซึ่ง ผมบอกตรงๆว่าบนโลกใบนี้ จากนี้ไปเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะผมก็เลยแนะนำว่าลดพอร์ตสักครึ่งเพื่อให้ วันที่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ยเราก็
อืม
จะมีสติมากขึ้นแล้วก็จะดูซิว่าเราจะออกตรงไหน
ครับ
มันจะไม่ panic
เนี่ยไหนๆก็ดูกลุ่มตัวนำแล้วอีกสัก 2-3 ตัวพวกแบงค์นะฮะกลุ่มแบงค์ มันก็ยังแข็งแรงครับแต่ไม่มีแรงขายพี่เปียกอย่างนี้
ครับ
SCB
อ่า
ที่มันขึ้นมาก่อนหน้านี้
ครับ
ออก sideway ออกข้างนะครับพี่เปียกอันนี้น่ากังวลอะไรไหมครับพี่เปียกถ้าดู
ไม่น่ากังวลแล้วครับเขาก็ปรับฐานไม่หลุดเส้น20 วัน50 วันก็ไม่เป็นไร
ครับ K-Bank นะครับนี่ก็
อืม
ยังแข็งแรงนะผมเช็คกราฟดูทุกวันเพราะว่าผมพาลูกค้า run trend อยู่
ไอ้
ถึงขายก็จะได้ขาย
ไอ้หุ้นพวกนี้ผมจะให้ซื้ออีกทีก็อาจจะแถวแถวปลายปลายเดือนตุลา
ครับเนี่ย K-Bank นะครับ
เดี๋ยวดู
BBL นะฮะ เนี่ยเช็คตัวนำดูเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันควรจะสู้หรือควรจะถอยนะเนี่ย
อืม
นี่ BBL ก็ยังแข็งแรงนะครับพี่เปียก เหนือเส้น 20นะ
เนี่ย มันมีตัวนำอีกตัวคือเดลต้านะหมอนะ
เดลต้านี่แข็งแรงสุด เดลต้านี่
เออ
ทำไอ้นี่ตัวจะเรียกว่าเขาเป็นผู้นำเลยก็ว่าได้นะเดลต้านี่ Market Cap ใหญ่นะรายขายแต่ว่าไม่ได้อยู่ในชุด
เออ
A เท่านั้นเดี๋ยว
ใช่
<laughs> นี่ไอ้ก็ยังแข็งแรงนะแล้วก็หุ้นชุด A อย่าง AOT ก็ยังแข็งแรงนะครับพี่เปียกนี่ฮะขึ้นมา AOT นี่เพิ่งขึ้นมาครับเนี่ยเพิ่งขึ้นมา
ครับ ไม่ได้มีอะไร อืม
นอกนั้นก็ยังต้วมเตี้ยมอยู่อย่างปูนใหญ่ก็ยังไม่ไปไหน นะเนี่ยปูนใหญ่แต่ก็เขาก็ไม่หลุดเส้น50นะแต่ยังไม่ข้ามเส้น200ครับพี่เปียก
ครับ ครับถูกต้องครับทั้ง
แล้วก็
PC
PTG
ทั้ง IVL จะส่งนี้หมดเลยพวก
ครับ
ปิโตรเคมี
เนี่ย PTGC ก็ย่อมาเส้น50นะฮะย่อมาเส้น50 แต่ก็ก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้หลุดก็รอนี่ครับแท่งเขียวแท่งเนี้ยผมยังมั่นใจนะ
ใช่ครับ
ไอ้แท่งใหญ่ๆยาวๆเขียวๆอย่างเงี้ยผมยังมั่นใจว่า
ครับ
ไอ้พวกรายอื่นเขาก็จะขายเขาก็ขายแบบนี้นะแต่รายใหญ่เขาซื้อแบบนี้
ใช่
หรือถ้ารายใหญ่เขาขายก็ขายแท่งแดงแบบนี้ถ้าเห็นแท่งแบบนี้ก็เพ่นนะ
ใช่
แต่ถ้าดูทรงนะฮะอย่างเงี้ยครับอันนี้คืออยู่ในชุด
ครับ
A ทั้งหมด ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตัวนำคือตัวนำทุกตัวแข็งแรงกลุ่มโรงไฟฟ้าที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้ฮะ GPSC ราชบุรี Echo ก็ยังแข็งแรงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นทั้งสิ้นนอกนั้นก็จะเป็นแถว2เป็นชุด
ครับ ครับ
B ครับพี่เปียก ชุด B เนี่ย
ครับ
เห็นแต่ most active volume มาเนี่ยเราจะเห็นชุด B เนี่ยเพียบเลยก็คือกองทุนเขาซื้อเยอะมากนะฮะเนี่ยเราจะเห็นว่า
ใช่ครับใช่
10อันดับหลักทรัพย์ที่เนี่ยฮะเนี่ยเป็นชุด B อย่างเช่น Intouch นะ BDMS พวกเนี้ย CPO
อืมอืม
นะ KTB พวกเนี้ยยังชุด
อืมอืม
B นี่ก็จึงถือว่าแข็งแรง นะผมว่าถ้าดูจากทรงแบบนี้ก็
ครับ
ยังค่อนข้างที่จะเอาล่ะต้องกั้นใจนิดนึงแล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่เครียด พี่เปียกก็แนะนำให้ขายไปซะหน่อยเก็บเงินสดไว้
ถ้าเครียดถ้าเครียดขายเลยครับมันจะได้ลดความเครียดไป
คือลูกค้าที่เล่น run trend ไม่เป็นก็ดูผมทำเอาง่ายๆจับมือสอนเนี่ยจับมือสอนทุกวัน
เออเออ จับมือสอนเลยจับมือสอน
เดี๋ยวถ้าขายก็จะบอกว่า <laughs> ขาย แล้วอีกพวกหนึ่งคือพวกประกันนะพี่เปียกจริงๆพวกประกันเนี่ย
ครับ
ผมให้ลูกค้าเก็บ2ตัวคือ BLA กับตัวเดี๋ยวมีเวลาไหมเนี่ยเอามีเวลาอยู่นิดนึง
มีเวลาคือมันสวยสวยมันสวยขึ้นเรื่อยๆนะไอ้พูดไอ้ของหมอหุ้นหมอเนี่ย TLI กับอะไรอีกตัว
ใช่แล้วทีนี้พอพอดีลูกค้าก็ถามว่า เขาทำยังไงเขาจะขายดีไหมอะไรเงี้ยเขาก็ถามผมว่าเอ๊ะเดี๋ยวดูใจเย็นๆก่อนดูกราฟทางเทคนิคก่อน แล้วก็จำไว้ว่าคราวหน้าเนี่ยอย่าง
ครับ
BLA ดูให้ดู BLA นะครับ
ครับ
มีเวลาอีกนิดนึงเนี่ยให้ดูนี่ครับ BLA เนี่ยพี่เปียกมันเป็นขาขึ้นแล้ว
อ่า เนี่ยเรียบร้อยละเลยเส้น200ไปแล้ว
ลูกค้าก็ถามว่า
ดูแท่งคาราเบลนะคะแท่งมารูโบสุ
ใช่ครับ 17 บาทนี่ ผมบอก17 บาทนี่บอกลูกค้าว่าเอาคือ
อืม มี มี TLI อีกตัวที่หมอให้เก็บนะ
โอ้ผมเก็บตั้งแต่ต่ำกว่า10แล้วก็จัดหนักมากตัวนี้
เก็บประกันอยู่
oversold ในกราฟเดือนด้วย เนี่ยฮะ TLI ดูครับพี่เปียกอย่างเงี้ยมาละ
อืม อ่าสวยละสวยหมดละ
ทีนี้ไอคนที่เก็บไป6.70 บาทเนี่ยเขาก็จะเริ่มถามว่าเขาจะขายตอนไหนผมก็บอกว่า ง่ายๆคือเปิดดูกราฟเดือนก็เข้าใจนี่ฮะ เนี่ยกราฟเดือน oversold เนี่ย สวรรค์มากนะ ผมเนี่ยชอบหุ้นที่ปันผลสูงๆแล้วก็ราคาต่ำๆต่ำจองมากอะไรเงี้ยพอมันขึ้นมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็นั่งดูว่ามันถึง
อืม
overbought ในกราฟเดือนเมื่อไหร่ก็แยกย้ายเท่านั้นเองแต่ว่า
ครับ
ไอ้แบบนี้ไม่มีใครกล้าซื้อหรอกพี่เปียกเนี่ยแบบเนี้ย
อืม
แต่แบบเนี้ย overbought ในกราฟเดือนนะขึ้นมาสูงๆเนี่ยมีคนกล้าซื้อ
เออแปลกดีนะ
ใช่ครับแล้วหุ้นตัวเล็กอย่าง Pro N เนี่ยผมก็ให้ลูกค้าเก็บไป อันนี้เป็นตัวเลือกทางเลือกนะครับนี่ฮะ เนี่ยอันนี้กราฟเดือนเหมือนกันครับนี่ฮะ Pro N ดู
ครับขึ้นมาละขึ้นมาละ
บาทเดียวเนี่ยราคาบาทเดียวเนี่ย oversold ในกราฟเดือนแป๊บหนึ่งแล้วขึ้นมาอันนี้พวก Data นะเปียกพวก Data พวกทำ Data นะ <coughs> พวก Pro N เนี่ย
อืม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 
Data พวกในบริษัทเขาเก็บเนี่ยเขาก็ นี่ฮะกราฟมันเป็นแบบนี้คือกราฟ day มันขึ้นมาแบบนี้
อืมอืมอืม
ยากมากผมบอกว่าโอกาสเรานะมันมีเท่านี้แหละดูแต่ว่าใครเอาบ้างไม่เอาบ้างแล้วแต่ก็อยู่บนพื้นฐานของปัจจัยพื้นฐานด้วยนะครับเวลาเราจะไปเลือกหุ้นอะไรเนี่ยมันมีปันผลรองรับหรือเปล่า อะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าบางทีต้องติดนานนะพี่เปียกบางทีติดหุ้นเนี่ยใช้เวลาเป็นปีอย่างหลายตัวที่ขึ้นมามันก็ได้ขายกันแต่ว่ากินทีนึงเป็นกินคำใหญ่ กินคำใหญ่กินได้คำใหญ่ไม่ใช่ได้ตัวเล็กมา
อืม
อ่ะโอเคนะครับน่าจะได้เวลาพอดีขอบคุณพี่เปียกขอบคุณคุณแบงค์นะครับสัปดาห์หน้าเจอกันครับดีครับ
ครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ